สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถกันบ้านครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ Nissan Note หรือ Almera ตัว Minor Change นะครับตัวนี้ นะครับใส่ยางให้นะครับนำไปใส่กับรถ Nissan March ได้ นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค4รูมาตรฐานของ Nissan นะครับลูกค้าท่านใดหาล้อใส่รถ Nissan March Almera Note เอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับเป็นล้อแท้นะครับสวยงาม 100% นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับหน้าร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับตั้งอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ